สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอแหม่มค่ะ คลิปนี้มาอ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆนะคะ เจอเจอกันเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวแหม่มวันนี้ตั้งหัวข้อไว้ว่าแม้จะไม่มีคุณค่าในสายตาเขา แต่เราก็ต้องไม่ไร้ค่าในสายตาตัวเองนะคะ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานตัวตนของเพื่อนๆที่เข้ามาเจอเจอคลิปนี้กันค่ะว่ามีพลังงานเป็นอย่างไรบ้างเนาะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะเพื่อนๆก็ให้น้อมนำคำทำนายดีๆค่ะ ไปปรับใช้กับตัวเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะเพื่อนๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วก็ยังต้องแบบว่าออกไปไหนก็ต้องใส่แมสเนาะ ยังไงก็ป้องกันไว้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูพลังงานตัวตนของเพื่อนๆก่อน The Fool เลยค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยห้าเหรียญ เด็กถือถ้วยค่ะ อืม เก้าดาบ แล้วก็ห้าไม้เท้านะคะ ตอนนี้เพื่อนๆกำลังเริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆหรือเปล่าคะ มันมีเรื่องของหนึ่งคือเรื่องของการเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆนะคะ แล้วก็เริ่มต้นกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้รับการเป็นอิสระนะ มีความอาจจะมีการเดินทางนะคะ เดินทางท่องเที่ยว อยากจะไปนู่นไปนี่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปพักผ่อนไปฮีลใจไปให้พลังที่ดีกับตัวเองเหมือนไปรับพลังงานดีๆอะค่ะเนาะ ก็สามารถจะเดินทางไปได้บางทีเพื่อนๆบอกว่าเดินทางไปคนเดียวด้วยเนาะ เออเพราะว่าที่ผ่านมานะคะ มีห้าเหรียญเกิดขึ้น ห้าเหรียญคือที่ผ่านมามีคนข้างกายนะ มีคนที่อยู่เคียงข้างด้วย เคยร่วมทุกข์กันมา แล้วก็เคย support กัน ทั้งในเรื่องของการเงินนะคะ ในเรื่องของการดำเนินชีวิต ในเรื่องของจิตใจ เคยมีการ support กันมากอยู่นะ เจ็บป่วยไข้ไม่สบายอะไรไม่เคยทอดทิ้ง แต่ว่าก็มีเหมือนกับว่าอยู่กันนะคะ ก็มีแต่ความเจ็บปวดให้ต่อกันและกัน จึงมีการ เอ่อ เดินจากกันไป ถามว่าเพื่อนๆในในเคสนี้นะคะ เพื่อนๆเศร้าไหมเสียใจไหมเป็นเก้าดาบอะก็เศร้าก็เสียใจ เป็นทุกข์บางทีกลางคืนนอนไม่หลับ มีการผวาตื่นมาหรือว่ามีการฝันถึงนะคะ ฝันถึงคิดถึง เอ่อ บางทีแบบมันเหมือนกับว่ามันเป็นภาพจำอะค่ะ ภาพจำที่อยู่ในหัว คิดถึงวันเวลาดีๆ การเคย เคยได้อยู่ด้วยกันแบบบางทีอะบางพลังงานอะตอนลำบากอะลำบากลำบากนะคะ แล้วก็ลำบากด้วยกันมา เรียกว่าไม่เคยทอดทิ้งกันเลย แต่พอเวลา วันหนึ่งที่คิดว่า น่าจะดีขึ้นแล้ว น่าจะมีชีวิตอยู่ด้วยกันได้แล้วอะไรเงี้ย แต่กลับกลายเป็นว่ามีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ต้องเดินออกไปจากความสัมพันธ์กัน จริงๆแล้วอ่ะเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องบอกว่าที่ผ่านมา เคย อยู่เคียงข้างกันอะ มาเนิ่นนานแล้วใช้เวลาไต่ตรอง ใช้เวลาทบทวน ใช้เวลาคิดอะ ค่อนข้างจะนานแล้วนะคะ ในความสัมพันธ์ แต่มันเหมือนไม่มีอะไรดีขึ้น คืออยู่ไปก็มีแต่คำว่าเจ็บปวดอะค่ะ ก็เลยต้อง ก้าวออกมาบางทีอะ เหมือนกับ ถูกอาจแกมแกมว่าบังคับไหม ก็เหมือนบางทีถูกบังคับอะ ถูกบังคับให้เรานั่นแหละ ต้องเป็นฝ่ายที่ต้องก้าวออกมาจากความสัมพันธ์นั้น เพราะว่าอยู่ไปมันก็มีแต่ความเจ็บปวดนะ มีแต่ความทุกข์ และบางบางทีมันก็มีเรื่องของการ พูดจาให้ร้ายกันหรือผ่านโลกโซเชียลอะค่ะ ที่ทำให้ บาดหมางกัน แล้วก็อาจจะมีเนาะบางทีแบบว่าการไปรู้ไปเห็นผ่านโลกโซเชียลบางทีเดินจากกันไปแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ แต่ว่า ในความสัมพันธ์มันยังมีเรื่องของโลกโซเชียลอะไรอยู่ ที่ยังติดต่อปฏิสัมพันธ์อะไรอยู่ พอไปรู้ไปเห็นไปอะไรก็เป็นทุกข์นะคะ ก็เดินออกมาจากความสัมพันธ์จริงๆมันควรที่จะต้องแบบว่า ถ้าเกิดเรายังมีความเจ็บปวดอยู่การไปรู้ไปเห็นนะคะ มันก็ทำให้เราทุกข์เนาะ ก็ ก็อาจจะต้องปล่อยแล้วก็ต้องวางตรงนั้นลงไป นะ อาจจะต้องปิดหูปิดตาบ้างนะคะ ในช่วงนี้เพื่อจะเยียวยารักษาจิตใจตัวเอง อ่า แต่มีโอกาสที่จะก้าวออกไป แล้ว ประสบความสำเร็จในชีวิตไหมก็มีโอกาสจริงๆแล้วเพื่อนๆเป็นคนที่เลือกได้นะ เราเลือกเส้นทางชีวิตของเราได้ค่ะ ว่าจริงๆแล้วการก้าวออกมาจากตรงนี้มันก็เหมือนกับให้อิสระกับตัวเองนั่นแหละ บางทีอ่ะเราแค่ ติดการอยู่กับ ความสัมพันธ์ นะ มันเลยกล้าๆกลัวๆบ้างในการที่จะก้าวออกมา แต่พอก้าวออกมาได้แล้วอะค่ะ สิ่งที่เราจะได้รับหนึ่งคือความเป็นอิสระ แต่ตอนนี้ว่าอ่ะก็ปฏิเสธไม่ได้เนาะว่าความอิสระอะค่ะ บางทีอิสระภาพมันก็มาควบคู่กับความเหงา มันก็จะมีบ้างนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆก็อาจจะใช้เวลาในการทุ่มเทให้กับงาน โฟกัสไปเรื่องกับงานนะคะ แล้วก็อะไรที่จะต้องสะสางในเรื่องของการงาน เรื่องของต้องฟันฝ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้การงานเป็นเหมือนกับเครื่องมือในการเยียวยาจิตใจของเพื่อนๆได้เหมือนกันในตอนนี้นะ ก็มุ่งมั่นตั้งใจทำงานไปก่อนเก็บหอมรอมริบนะคะ เก็บเงินเก็บทอง สร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง นะ มีหน้าที่การงานอะไรตอนนี้ไปทำนะคะ มี พยายามทำให้ตัวเราอะค่ะให้รู้สึกว่าเรามีคุณค่าในชีวิตของตัวเองอะ คือพัฒนาตัวเองเติบโตให้กับตัวเองนะไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆแม้เขา เราอาจจะไม่อยู่ในสายตาของเขาแต่ในสายตาของเราอะค่ะเราต้องเห็นคุณค่าของตัวเองเราต้องเห็นศักยภาพของตัวเองเนาะในการที่จะ ก้าวเดินต่อไปนะเดี๋ยวมาดูความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของเพื่อนๆ เป็นอย่างไรนะหรือว่าบางทีบางพลังงานเพื่อนๆบอกว่าเจอเจออยู่ในตอนนี้นะคะกำลังประสบปัญหาอยู่เลยอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะ ความสัมพันธ์ของเพื่อนๆเป็นอย่างไร เด็กถือไม้เท้าค่ะ ไพ่พระสังฆราชขึ้นมานะคะสามไม้เท้า สอง Temperance ค่ะแล้วก็ เจ็ดถ้วย ต้องบอกอย่างนี้นะคะที่ผ่านมาของเพื่อนๆหรือว่าณตอนนี้กำลังเจออยู่คือการมองหาโอกาสใหม่ๆการมองหาเส้นทางใหม่ๆช่องทางใหม่ๆเพราะว่าที่ผ่านมา คือต้องบอกอย่างนี้ค่ะ มันมีเรื่องของตัวเลือกทางเลือกเข้ามา มันจึงเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในตอนนี้นะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าเราหรือเขามันมีเรื่องของทางเลือกเข้ามาในชีวิตเช่นอาจจะเป็นได้นะคะว่าด้วยความที่ว่าเขามีตัวเลือกทางเลือกและทำให้เราต้องเลือกออกมาจากความสัมพันธ์นั้นจริงๆแล้วอะค่ะถ้าเราเป็นฝ่ายเดินออกมา เพราะว่ามันไปต่อไม่ไหวเราไม่ได้อยู่ในสายตาเขาเราไม่มีคุณค่าในสายตาเขาแล้ว อ่าไพ่บอกว่า เราก็จะสามารถหาหนทางในการเปลี่ยนแปลงได้นะคะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีด้วยทีนี้ไพ่พระสังฆราชขึ้นคืออ่าไพ่พระสังฆราชคือ คนที่เป็นโสด คนที่กลับมาอยู่กับ หลักธรรมคำสอนนะคะกลับมาอยู่กับ แนวทาง เขาเรียกว่าใช้ใช้ ธรรมชาติเอ่ยใช้หลักธรรมเอ่ยในการเยียวยารักษาจิตใจตัวเองอะค่ะ มีการวางแผนในชีวิตที่จะเติบโตไปข้างหน้านะคะมองไปที่อนาคตไพ่สามไม้เท้าคือการมองออกไปที่อนาคต นะคะว่าเราจะเติบโตก้าวหน้าไปอย่างไรตอนนี้ก็ต้องบอกนะว่าที่ผ่านมาเพื่อนๆแบบว่า หรือว่าณขณะนี้ค่ะเพื่อนๆอาจจะมองเรื่องของการงานอะ เป็นสำคัญและ การ move on การเคลื่อนไหวตัวเองการขับเคลื่อนหัวใจตัวเองอะไปสู่พลังงานที่จะเติบโตก้าวหน้าคือจริงๆแล้วเหมือนเพื่อนๆมีแรงฮึดนะ มีแรงที่จะเริ่มต้นใหม่คือ มองว่าถ้าเกิดว่ามันไปต่อไม่ได้อะก็ก็ไม่ดันทุลังนะคะก็ไม่ยื้อ เพราะว่าถามว่าที่ผ่านมามันมีการยื้อไหมมันก็มี แต่ว่าพอรู้ว่ามันต้องปล่อยอ่ะก็ก็ไม่อยากยื้อแล้วอยากจะกลับมาเห็นแบบว่า ว่าเราอ่ะก็มีคุณค่าในตัวเรานะคือจริงๆเพื่อนๆเห็นคุณค่าในตัวเองนะอาจจะแบบว่าด้วยความที่ว่าเพื่อนๆอ่ะหลายพลังงานอยู่ใน อยู่ในธรรมอยู่ในธรรมอะค่ะคืออยู่ในสายของปฏิบัติรู้รู้เชื่อเรื่องของกฎแห่งกรรม เชื่อเรื่องของบุญของกรรมที่สร้างกันมาก็คือว่าถ้ามันจบแล้วก็เหมือนสิ้นบุญสิ้นกรรมกันไปอะค่ะคือเหมือนยอมรับตรงนี้แหละแล้วก็พยายามหาทางเลือกใหม่ให้กับชีวิต หาทางเลือกที่จะเป็นทางที่ดีให้กับตัวเอง ในเมื่อการเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นน่ะ ก็ต้องยอมรับให้ได้ นะคะต้องต้องยอมรับให้ได้แล้วต้องไปต่อให้ได้ด้วย โดยการหันกลับมาดูทบทวนตัวเองนะคะว่าตัวเองอ่ะมี จริงๆถามว่าเพื่อนๆเห็นคุณค่าในตัวเองไหมเห็น เห็นคุณค่าในตัวเองไม่ได้ลดคุณค่าตัวเองอะค่ะอันนี้มันแบบว่า ดีใจกับเพื่อนๆด้วยนะคะที่มองเห็นคุณค่าของตัวเองแล้วก็มองว่าตัวเราไม่เคยไร้ค่า คือแม้คนอื่นจะไม่เห็นคุณค่า แต่ตัวเราอ่ะก็มีคุณค่ากับตัวเองเสมอไม่เอาคนไม่เอาปากคนอื่นไม่เอาการกระทำของคนอื่นมาตัดสินคุณค่าของตัวเองแม้เขาจะพูดใส่หูหรืออะไรก็แล้วแต่ว่า เธอไม่มีคุณค่าในสายตาเราแล้วนะแต่เราก็ยังเห็นว่าเรามีคุณค่าในสายตาเราอะเราจึงกล้าที่จะเดินออก กล้าที่จะก้าวออกมาแล้วก็เชื่อว่าเราจะมีทิศทางใหม่ๆหนทางใหม่ๆให้กับชีวิตของเรา และเราจะสามารถก้าวหน้าเติบโตไปได้ด้วยถ้าพูดถึงเรื่องงานนะคะเพื่อนๆมีโอกาสเติบโต ชนิดที่ว่า เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสแบบว่าศึกษาเรียนต่อหรืออะไรก็แล้วแต่ประสบความสำเร็จนะคะเรื่องขององค์ความรู้เนี่ยถ้าเกิดว่า อย่างถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะฮีลจิตใจตัวเองด้วยการไปเรียนรู้พัฒนาตัวเอง เพื่อนๆมีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองไปอย่างก้าวไกลนะคะแล้วก็การเปลี่ยนแปลงนี้จะนำมาซึ่งสิ่งที่ดีเพื่อนๆจะเลือกเส้นทางชีวิตของตัวเองอะได้อย่างชัดเจนขึ้น จากที่ตอนแรกเคยมีการคลุมเครือค่ะแต่ว่าเพื่อนๆจะ วางตัวเองไว้เป็นบรรทัดฐานแล้วว่าต่อไปนี้จะทำอะไรอ่ะจะทำเพื่อตัวเอง โดยที่ไม่ได้หมายความว่าไปเบียดเบียนหรือว่าเดือดร้อนใครนะ แต่ว่าจะเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง เอาตัวเองเป็นหมุดหมายสำคัญ ว่าเราอะจะขับเคลื่อนตัวเองไปได้อย่างไร เพราะว่าจริงๆจริงแล้วอะค่ะ ว่าที่ผ่านมามันมีความเจ็บปวดเพราะมันมีห้าเหรียญแล้วก็เก้าดาบ มันเจ็บปวดแต่มันผ่านการคิดวิเคราะห์ไตร่ตรองมานานแล้วนะคะ มัน คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าลากกันไปแล้วเจ็บปวดต่อกันน่ะ มันก็ไม่มีประโยชน์ เนาะบางทีมันอาจจะเรื่องที่ว่าการ support กันในเรื่องการเงินบางคนอาจจะ รับอย่างเดียว บางคนแบบว่าบางพลังงานก็สายให้อะค่ะ แบบมีอะไรเดือดร้อนคือคือจริงๆก็ไม่ผิดนะเพราะว่าเราอยู่ในความสัมพันธ์กันเนาะเราก็มีอะไรตกทุกข์ได้ยากอะก็ช่วยเหลือกันแต่ตอนนี้บางทีอะก็รู้สึกว่าไอ้ที่ได้กลับมามันน้อยนิดมากๆนะคะมัน มันก็ดูกึ่งๆว่ามันไม่ได้รับความยุติธรรม คือความยุติธรรมในที่นี้มัน ไม่ได้หมายถึงเรื่องว่าเราให้เงินไปแล้วเขาต้องให้เงินเรากลับมาอย่างนั้นนะ แต่ว่าบางทีแบบว่า ความรู้สึก เขาอะที่ให้กลับมามันมันดูแบบว่า ไม่เห็นค่ากันเลย หรือว่ามันเล็กน้อยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะเราก็เลยอ่ะอาจจะเป็นฝ่ายเราเองด้วยนะคะ เพื่อนๆที่ก้าวออกมาน่ะ แต่ว่าก็ก้าวออกมาโดยไตร่ตรองแล้ว วิเคราะห์แล้วคิดแล้ว คิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกค่ะ ก่อนที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเนี้ยเกิดขึ้นน่ะ นะ คิดอะไรแบบว่าอยู่ในหัวมากมายเลยอะเพราะว่าที่ผ่านมา มันผ่านการแบบ เจ็บปวด เสียใจ จะเดินออกไปก็ก็กลัวอย่างเงี้ยแต่พอวันหนึ่งตัดสินใจได้อะค่ะ มันก็เหมือนกับว่าผ่านการ วิเคราะห์มาแล้ว เห็นข้อดีข้อเสีย เห็นพลังงานที่ ตัวเองควรคือเหมือนกับว่า มองว่าตัวเองควรจะได้รับสิ่งดีๆอ่ะ เข้ามาอยู่กับตัวเองถ้าเกิดว่าอยู่เป็นคู่แล้วมันไม่มีความสุขอ่ะ ก็ เราเลือกที่จะ ลองอยู่กับตัวเองดูไหมใช้เวลาอยู่กับตัวเองดีกว่าอย่างเงี้ยนะคะเหมือนกับประมาณอย่างนั้นนะอ่ะ เดี๋ยวมาดูคำแนะนำกลับมาเป็นโสดเลยนะคะเก้า เก้าเหรียญยังมาต่อด้วย อ่า The Star หมายถึงไพ่ของคนโสดแต่เป็นคนโสดที่มีออร่าเป็นคนโสดที่มีพลังชีวิตที่ดีเป็นคนโสดที่มี ความมั่นคงในชีวิตมีการเงินที่ดีและมีโอกาสเติบโตก้าวหน้าไปได้ไกลนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการ งานถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมองเรื่องของ การงานใน ช่องทางใหม่ๆโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับเรื่องของ อ่าโซเชียล ช่องทางออนไลน์อย่างเงี้ยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ ความบันเทิง ธุรกิจที่เกี่ยวกับการฮีลใจ ธุรกิจที่ให้ความสุข ให้พลังชีวิตที่ดี ธุรกิจที่เกี่ยวกับรีสอร์ทสปา การเกษตร การแปรรูป การเงินนะคะ การ ความมั่นคงอะไรต่างๆ อย่างเงี้ย มีโอกาสที่จะ คือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบธุรกิจอะไร มีโอกาสว่าได้ทำ แล้วช่องทางนั้นน่ะ จะทำแล้วได้ดี ประสบความสำเร็จนะคะ การเงินเข้ามาอย่างสะพัด นะคะ การมีชื่อเสียง การเป็นที่ยอมรับ ถ้าอยู่ในโลกโซเชียลก็มีผู้ติดตามจำนวนมากอะค่ะ แล้วก็ได้ ได้ทำในงานที่เหมือนกับว่าไม่ได้ให้แค่พลังตัวเองอย่างเดียวอะ แต่ส่งต่อพลังงานนะคะ ไปให้กับผู้อื่นด้วย เนาะ เหมือนไปฮีลจิตฮีลใจเขาอะค่ะ ทำให้เขามีพลังชีวิตที่ดี หรือให้ความบันเทิงกับเขาอย่างเงี้ย ทำให้เขามีความสุข ทำให้เขาแบบว่า เอ่อ เกิด กำลังใจเนี่ยขึ้นมาค่ะ คือเพื่อนๆก็มีสายของการฮีลใจอยู่เหมือนกัน จริงๆแล้วว่าเพื่อนๆเป็นคนที่มีอนาคตเรื่องของความมั่นมั่งคั่งมั่นคงร่ำรวยนะ แต่เพียงแต่ว่าไพ่ของ The Fool ในใบแรกอะค่ะ อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ โฟกัส หรือให้ความสำคัญกับแก้วแหวนเงินทองอะไรมากมาย จนหลงลืมความสุขของตัวเอง นะคะ ความสุขของตัวเองเอ่อจะมาเป็นอันดับหนึ่งเนาะ จะต้องให้พลังชีวิตที่ดี ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ จะต้อง จะต้องแบบตัวเองต้องมีความสุข ด้วยความที่ว่าคิดแบบนี้นะคะ มีความคิดแบบนี้ พอเวลาอยู่ในความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าบั่นทอนอ่ะ เพื่อนๆถึงได้เลือกที่จะจบ หรือว่าพอเขาไม่เห็นคุณค่าเราแล้ว เพื่อนๆก็เหมือนกับว่าตัดจบได้ง่าย โดยไม่ลด ไม่ลดทอนพลังงานดีๆที่มีให้กับตัวเองนะคะ ยังคงเห็นตัวเองอ่ะ เป็นเหมือนกับ คนที่มีพลังชีวิตที่ดีอ่ะ แล้วไม่ได้มองตัวเองเป็นพลังชีวิตที่ดีให้กับตัวเองอย่างเดียว แต่เชื่อมั่นในตัวเองด้วยว่ามีศักยภาพที่จะ ดูแลคนอื่นได้ ให้พลังกับคนอื่นได้ แล้วก็บางทีนะคะ เพื่อนๆอ่ะ อาจจะอยู่ในสายธรรม และอาจจะเป็นคนที่เรียกว่าเวลาที่ ใครต้องการคำปรึกษาอะไรเงี้ยค่ะ จะเห็นเพื่อนๆอ่ะ เป็นคนแรกๆในความคิดของเขา เดือดเนื้อร้อนใจอะไรเนี่ย จะมาขอคำปรึกษา เพราะว่าเขาเหมือนกับว่าได้รับการปลอบประโลม ได้รับคำแนะนำ หรือว่าการปรึกษาเนี้ย ได้รับหนทางที่ดี บางทีเขาแค่มาคุยให้เราฟังแล้วเราดูออกอะค่ะ ว่า เราอะจะให้พลังเขาอะ ได้ในแบบว่าเลเวลไหน เช่นว่าควรจะให้คำแนะนำนะ หรือควรจะฟังนิ่งๆเฉยๆ อย่างเงี้ย คือเราจะอ่านคนออกดูคนเป็น แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้นำ นะคะ ในชีวิต จึงเป็นที่เขาเรียกว่าเวลาใครมีปัญหาอะไรมักจะนึกถึงเราเนาะและเราก็ให้พลังเขา ที่ดีด้วยอะค่ะนะไพ่ของเด็กถือเหรียญคือความมั่นคงแล้วก็มองหาโอกาสใหม่ๆให้กับชีวิตนะคะโดยเฉพาะเรื่องของความมั่นคงโดยเฉพาะเรื่องของการเติบโตก้าวหน้าความมั่นคงในที่นี้ไม่ได้มองเรื่องการเงินอย่างเดียวแต่เป็นเรื่องของความมั่นคงในจิตใจตัวเองอะค่ะ คือเพื่อนๆจะสามารถประคับประคองหัวใจตัวเองประคับประคองจิตใจตัวเองอะค่ะให้ก้าวหน้าเติบโตไปได้ คือไพ่แนะนำอะนะคะว่า อยู่ในทางบุญในทางกุศลในทางการเป็นผู้ให้น่ะดีแล้วเพราะว่ายิ่งให้จะเหมือนได้ยิ่งได้รับ นะคะคือการให้เนี้ย เป็นการให้ที่เหมือนกับว่าไม่รู้จบ นะเราสามารถที่จะเป็นพลังงานแห่งการเป็นผู้ให้อะค่ะได้ไปตลอดชีวิตของเรา นะคะอาจจะต่อด้วยภพหน้าชาติหน้าอันเนี้ยเราก็ไม่ต้องพูดถึงเนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเอ่ออีกภพอีกชาติหนึ่งนะแต่ว่าชาตินี้ภพนี้เพื่อนๆมีพลังแห่งการเป็นผู้ให้ที่ดีเพราะฉะนั้นให้ใช้พลังงานเนี้ย เพื่อ กอบกู้นะคะพลังใจตัวเองยามทุกข์ยามท้อนะคะยาม เสียอกเสียใจอะไรก็แล้วแต่ ให้ ตั้งต้นกับการเป็นผู้ให้เพราะว่าสิ่งนี้แหละที่เยียวยาเพื่อนๆนะคะบางทีเพื่อนๆอาจจะเสียใจกับอะไรบางอย่างอยู่หรือว่ากังวลวิตกคิดมากกับอะไรก็แล้วแต่อย่างอย่างการเป็นก้าวดาบนะคะมันทุกข์มันเสียใจมาอะไร ลองดูนะเพื่อนๆไพ่แนะนำว่า เวลาทุกข์เวลาท้อเวลาเสียใจอ่ะ ลองทำตัวเป็นผู้ให้ นะคะ ให้ในที่เนี้ยไม่ได้หมายถึงแค่การให้เงินให้ทองสละทรัพย์เพราะว่าการให้มันมีหลายรูปแบบเช่นว่าการให้ รอยยิ้มกับแม้กับคนที่เราไม่รู้จัก นะคะให้ เสื้อผ้า ข้าวของที่เราไม่ได้ใช้แล้วแต่อยู่ในสภาพที่ดีอยู่ เนี่ยเราให้นะคะให้การปลอบประโลมใจคนอื่นให้พลังที่ดีกับคนอื่นให้เขาได้กลับมา มีสติมีปัญญาอีกครั้งการให้ปัญญากับคนอื่นก็ได้นะคะเพราะว่าเพื่อนๆมีจริงๆแล้วอ่ะเพื่อนๆเป็นคนที่มีหลักธรรมคำสอนน่ะอยู่ในจิตใจของเพื่อนๆนะ ตรงนี้แหละเพื่อนๆจะสามารถที่จะนำไปให้ กับ ใครต่อใครได้ นะคะ เอ่อเพื่อนๆทำไมว่าเวลาที่เรา เวลาที่เราทุกข์อยู่อะ เวลาที่เราเสียใจกับอะไรก็แล้วแต่แล้วมีคนหนึ่งสมมติว่าเขาติดต่อมาหาเรา แล้ว ขอคำแนะนำด้วยความที่ว่าเขาเล่าปัญหาของเขาคือเขามีปัญหาและเราเลือกที่จะเปิดใจรับฟังในปัญหาของเขาอะค่ะที่มีทั้งทั้งที่จริงๆแล้วอะเราก็เป็นคนมีปัญหาอยู่นะกำลังเครียดอยู่นะกำลังเสียใจอยู่นะแต่เราอะเลือกที่จะฟังปัญหาของเขา เพื่อนๆรู้ไหมว่าเรื่องของเราบางทีมันเล็กไปเลย หรือว่าพอเราเห็นว่าเราเป็นคนที่ให้คำปรึกษากับคนอื่นได้อะค่ะ มันกลายเป็นเราเห็นคุณค่าในตัวเองอะ เรายิ่งเห็นว่าเราเป็นคนที่ไม่ไร้ค่า แล้วเราเหมือนกับกลายเป็นว่าเราหิวใจตัวเองอะ การที่เราปลอบเขา การที่เราให้คำแนะนำเขา ให้คำปรึกษากับเขาอะ กลายกลับกลายเป็นว่าสิ่งนั้นน่ะสะท้อนกลับมาที่ใจของเรา กลายเป็นฮิวใจเราเอง เนาะ เราเนี่ยขอบคุณ ขอบคุณเขาเลยที่เข้ามาในจังหวะที่เหมาะอะ แล้วก็ขอบคุณตัวเองที่เราเปิดใจ ที่จะวางเรื่องของเราลง แล้วก็ให้รับฟังคนอื่น ให้คำปรึกษากับคนอื่น เห็นไหมคะว่าการให้อะมันคือการได้รับกลับมา เราได้รับพลังงานดีๆกลับมา แล้วทำให้เรารู้ว่าในโลกใบนี้ที่เราอยู่อ่ะ ไม่มีใครที่ร่วมชะตาชีวิต ร่วมอยู่ในโลกใบนี้ ไม่มีใครที่ไม่ทุกข์อ่ะ ทุกคนมีความทุกข์ของตัวเองนะคะ ทุกคนมีเรื่องราวในชีวิตของตัวเอง ต่อให้จะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี คนยากไร้อะไรก็แล้วแต่ ทุกคนมีเรื่องที่เป็นความทุกข์ของตัวเอง แล้วก็ทุกคนต้องการคำปรึกษา ต้องการใครสักคนหนึ่งที่จะมาให้พลังชีวิตที่ดีกับเขา หรือว่ามารับฟังเขา และเราเป็นคนหนึ่งที่เราสามารถจะรับฟังอีกคนหนึ่งได้อะ เราเป็นคนที่อยู่ในความต้องการของเขาอะ และเราไม่ปิดกั้นการเปิดรับโอกาสตรงนี้ การรับฟังตรงนี้ มันเหมือนกับว่าเราเห็นพลังงานที่ขับเคลื่อนอยู่ในตัวเราอะ มันเป็นพลังงานที่แบบว่ามันอบอุ่นนะคะ มันเป็นพลังงานที่เป็นพลังงานที่เป็นการให้ที่เบิกบานอะ เราอาจจะสละเวลาเพื่อฟังเขาอะ ซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้เนิ่นนานอะไรอะนะคะ แต่ว่ามันกลายเป็นเวลาคุณภาพ เป็นเวลาคุณภาพที่เราให้กับเขา เป็นเวลาคุณภาพที่เราให้ตัวเองด้วย อย่างเงี้ยค่ะ มัน มันอาจจะทำให้วันนั้นนะเป็นวันที่เบิกบานกับเราเลยอะค่ะ เนี่ยทำให้เราได้เห็นคุณค่าในตัวเอง อีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมคะ เนาะ โอ้โห หนึ่งเหรียญขึ้นมา คือความมั่นคงในจิตใจ การเป็นผู้ให้นะคะเพื่อนๆ มันสร้างความมั่นคงในจิตใจเราจริงๆ มันสร้างพลังชีวิตที่ดีให้กับเรา มันสร้างความหนักแน่น และสำคัญคือเพื่อนๆยิ่งเป็นคนที่มีพลังการให้ที่เป็นความชัดเจน การให้ที่แบบไม่หวังผลตอบแทนอะ แต่สิ่งตอบแทนที่ได้มา มันคุ้มค่าจริงๆนะเพื่อนๆ มันคุ้มค่าในเรื่องของความงดงามอะในจิตใจนะคะ มันงดงามเปล่งประกายอยู่ในตัวเองอะ เพื่อนๆเป็นทั้งเก้าเหรียญและเป็นทั้ง The Star เป็นทั้ง The Fool อะ มันคือพลังของเพื่อนๆอะ มัน มันเบิกบานมากๆ คือเพื่อนๆกล้าที่จะเปิดอกยืดอกและกางแขนรับพลังงานดีๆให้กับตัวเอง เพื่อนๆปล่อยคนที่ไม่เห็นคุณค่าเราออกไปจากชีวิตนะคะ คือจริงๆต้องบอกว่าคนคนหนึ่งอ่ะแม้เราจะผูกพันแม้เราจะรักมากมายขนาดไหนก็แล้วแต่ เขาก็แค่เป็นคนที่แค่จังหวะเวลาหนึ่งอะค่ะ เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ของเรา แล้ววันหนึ่งสุดท้ายอะค่ะ คนเราจะต้องจากกัน เนาะ จะจากกันด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่ มันก็ต้องจาก แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องยังต้องคงอยู่อะค่ะ คือตัวของเรา คือใจของเรา ถ้าเราไม่เห็นคุณค่าในตัวเองอะ ไม่เห็นพลังในตัวเองอะค่ะ จะไม่ เราจะไม่เห็นว่าใครคู่ควรจะเห็นคุณค่าของเราได้เลยอะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเห็นคุณค่าในตัวเอง เห็นว่าเรามีพลังในตัวเองอะ เราจะรู้เลยว่าเราอะนอกจากจะมีคุณค่าในตัวเองแล้วอะ เรายังมีคุณค่าต่อคนอื่นด้วยนะ ยังมีคุณค่าต่อคนอีกหลายๆคนในโลกใบเนี้ย แค่เราเดินออกไปข้างนอกนะคะเพื่อนๆ แล้วเรายิ้มให้กับคนคนหนึ่งอะ ที่เราอาจจะไม่รู้จักเขามาก่อนเลยอะค่ะ แต่เรายิ้มให้เขาอะ เราส่งมอบพลังดีๆอะที่ออกจากหัวใจของเราไปให้กับเขาอะ เพื่อนๆรู้ไหมว่า พอเขายิ้มกลับมา เราก็เหมือนได้พลังกลับมา แต่ถ้าเขาไม่ยิ้มกลับมา เราเป็นคนเป็นผู้ส่งสารนะคะ เราส่งไปอ่ะ คือพลังแห่งความสุขอ่ะ มันเบ่งบานออกไปแล้วอะค่ะเพื่อนๆ จิตใจเราอ่ะก็เป็นสุขได้เลย เรารับตรงนั้นมาได้เลยค่ะ เป็นดังเดอะฟูเลยค่ะ คืออ้าแขนรับ ยืดอกรับพลังงานดีๆ ได้เลยในชีวิตนะคะ ให้มีความสุขกับตัวเอง มีความสุขกับชีวิตที่เราเป็นอยู่ มีความสุขกับทุกลมหายใจที่เราได้รับมา มีความสุขกับการมีกายสังขารที่งดงามของเรานะคะ งดงามในที่นี้ไม่ได้ว่ารูปสวยรูปหล่ออะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะ แต่ว่างดงามที่ขับเคลื่อนออกมาจากภายในของเราอะนะคะ เราเป็นคนหนึ่งที่เราโชคดีอะค่ะ ที่เรามีลมหายใจอยู่บนโลกใบนี้นะคะ เราโชคดีที่เราได้อยู่บนโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นทำความโชคดีของเราอะค่ะ ให้งดงามต่อไปทั้งงดงามกับตัวเรา แล้วก็งดงามกับผู้อื่น แหม่มเชื่อนะว่าตามหน้าไพ่อะเพื่อนๆมีพลังงานที่งดงามมาก และโอกาสที่เพื่อนๆนะคะ จะงดงามยิ่งยิ่งขึ้นน่ะ โอกาสที่เพื่อนๆจะมีพลังชีวิตที่ดีอ่ะ มันอยู่ตรงหน้าเพื่อนๆแล้ว มันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆนะคะ ได้เห็นตรงนี้ไหม เนาะ แต่แหม่มเชื่อว่าเพื่อนๆจะมองเห็น เพื่อนๆจะได้เห็นสิ่งนี้ เพื่อนๆจะได้เห็นศักยภาพของตัวเอง จะได้เห็นความงดงามในจิตใจของตัวเอง นะคะ และคนอื่นก็จะเห็นเช่นกัน นะ ขอให้เพื่อนๆมีพลังชีวิตที่ดีนะคะ มีความสุขในทุกๆโมเมนต์ของเพื่อนๆเลย มีความสุขในทุกๆความสัมพันธ์ที่เข้ามานะคะ กอดตัวเองให้มากๆนะ เพื่อนๆมีคุณค่ามากๆเลยนะคะ มีคุณค่าแล้วก็รักษาคุณค่าของเพื่อนๆไว้ นะคะ โอเคค่ะ เราเจอเจอ กันแล้วก็ได้มีพลังที่ดีต่อกันเนาะ ก็ถือเป็นความโชคดีนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากสำหรับคอมเมนต์น่ารักน่ารักที่ส่งกำลังใจมาให้นะคะ แหม่มก็ขอส่งกำลังใจให้เพื่อนๆด้วยการมอบคำทำนายดีๆให้กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจต่อกันและกันนะคะ เป็นพลังบวกให้ต่อกันและกัน กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อ เป็นบางทีการแชร์ออกไปเรื่องราวดีๆค่ะ ก็เหมือนส่งต่อเรื่องราวดีๆให้กับคนอื่นเป็นการให้อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ โอเค ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยที่ติดตามคลิปกันมาจนจบค่ะ เดี๋ยวเราไว้เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ